สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนังสือเล่มหนึ่งนะฮะที่ผมว่าพาดหัวเขานี่เอ่อดึงดูดมาก จังหวะชีวิตเนรมิตความรวยและความสุขในหนึ่งปี ของคุณณทีอิสระทิพสกุล
อืมค่ะ ได้ยินชื่อมาเหมือนกันค่ะ
ใช่ครับ และคำโปรยที่ว่ารวยขึ้น สิบ เท่า ชีวิตดีขึ้นร้อยเท่าใน หนึ่ง ปี โห อันนี้มันแบบชวนสงสัยเลยนะว่า เอ๊ะทำได้จริงเหรอ
นั่นสิคะ ตัวเลขดูแบบเยอะมาก
ใช่ครับ เป้าหมายที่เราจะคุยกันวันนี้ก็คืออยากจะลองทำความเข้าใจไอ้ตัวกรอบความคิดที่หนังสือเล่มนี้นำเสนอมากกว่า ว่าไอ้การปรับจังหวะชีวิตที่เขาว่าเนี่ย มันจะไปสร้างการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ๆ ทั้งเรื่องเงินเรื่องคุณภาพชีวิตภายในปีเดียวได้ยังไง คือกลไกมันคืออะไรกันแน่
น่าสนใจค่ะว่าเบื้องหลังแนวคิดนี้มันมีอะไรซ่อนอยู่
ครับ หัวใจหลักที่หนังสือพูดถึงมีแค่ สี่คำเองนะ จังหวะชีวิต ช้าเร็ว หนักเบา
สั้นๆ ง่าย ๆ เลยนะคะ
ฟังดูง่ายๆครับ แต่เหมือนเป็นเครื่องมือสำคัญเลยนะ ในการแบบออกแบบชีวิตเรา
อืม ค่ะ
อ่า ตรงแจ้งนิดนึงนะครับว่าเนื้อหาที่เรามาคุยกันวันนี้เนี่ย เราก็รวบรวมกลั่นกรองมาจากข้อมูล สรุป รีวิวหลาย ๆ ที่เลยนะครับ ที่เขาพูดถึงหนังสือเล่มนี้
ดีเลยค่ะ จะได้เห็นหลาย ๆ มุมมอง
เอาละครับ มาเริ่มแกะไอเดียหลักกันเลยดีกว่า แนวคิดจังหวะชีวิต สี่ แบบ ช้า เร็ว หนัก เบาเนี่ยเอ่อผมว่ามันน่าสนใจนะ โดยเฉพาะคู่ที่ดูคล้ายๆกันอย่างหนักกับเร็วเนี่ย มันต่างกันยังไงครับ ในการใช้งานจริง ช่วยขยายความจากข้อมูลที่เรามีหน่อยได้ไหมครับ
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ เพราะการแยกแยะจังหวะพวกนี้ออกจากกันนี่แหละ คือหัวใจสำคัญเลย จากข้อมูลที่รวบรวมมานะคะ แต่ละจังหวะเนี่ยเขามีเป้าหมาย มีวิธีใช้ที่ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ เริ่มจากจังหวะช้าก่อนนะคะ อันนี้เหมือนเป็นรากฐานเลยค่ะ เป็นเรื่องกิจกรรมที่เราต้องทำสม่ำเสมอทำเป็นระบบ เป็นกิจวัตร ไม่ได้เน้นว่าต้องเร็วปรูดปราดนะคะ แต่เน้นทำต่อเนื่องทำซ้ำๆจนมันเป็นนิสัยไปเลย
เอ่อเหมือนพวกสร้างวินัยอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ อย่างเช่น การจดบันทึกรายรับรายจ่ายทุกวัน หรือการตั้งระบบแบ่งเงินออมอัตโนมัติทุกเดือน หรือแม้แต่การค่อยๆ เรียนรู้ทักษะพื้นฐานใหม่ๆ วันละนิดวันละหน่อยนี่ก็ใช่ค่ะ
แล้วทำไมจังหวะนี้ถึงสำคัญล่ะครับ การทำอะไรช้าๆ ดูเหมือนจะไม่ทันใจ
อืม เพราะมันคือการใช้พลังของผลลัพธ์ทวีคูณนะสิคะ หรือที่เรียกว่า compound effect ที่หนังสือเขาเน้นมากๆ การทำสิ่งเล็กๆ พวกนี้สม่ำเสมอไปเรื่อยๆ เนี่ย ระยะยาวมันจะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่มากแบบที่เราอาจคาดไม่ถึงเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนสะสมแต้มไปเรื่อย
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทีนี้มาถึงจังหวะเร็ว อันนี้คือตรงกันข้ามเลย
เร็วปุ๊บปั๊บ
ใช่ค่ะ คือการตอบสนองต่อโอกาสที่มันเข้ามาแบบปุ๊บปั๊บต้องตัดสินใจต้องลงมือทำทันที ไม่งั้นโอกาสมันอาจจะหายวับไปเลย
เช่นอะไรบ้างครับ พวกโอกาสเร็วๆเนี่ย
ก็อย่างเช่น มีข้อเสนอทางธุรกิจที่แบบมีเวลาจำกัดมากๆ หรือว่าช่องทางการลงทุนที่ต้องรีบคว้าต้องชิงจังหวะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วทำไมต้องเร็วขนาดนั้นครับ มันเสี่ยงไหม
ก็เพราะในโลกยุคนี้เขาว่ากันว่า speed wins อะค่ะ ความเร็วคือความได้เปรียบจริง ๆ การที่เราลังเลหรือรอให้ทุกอย่างมัน perfect ก่อน บางทีมันอาจจะทำให้เราพลาดโอกาสสำคัญมาก ๆ ไปเลย
อืม จริงด้วย
จังหวะนี้เลยต้องการความกล้าที่จะลองแล้วก็ปรับตัวให้ไวค่ะ
โอเคครับ ช้ากับเร็วพอเห็นภาพ ทีนี้หนักแหละครับ จังหวะหนัก
จังหวะหนัก อันนี้คือการดำดิ่งลงไปเลยค่ะ คือการทุ่มเทสมาธิ พลังงาน เวลาแบบเต็มที่จริง ๆ ให้กับงานที่มันสำคัญมากๆ งานที่สร้างมูลค่าสูง หรือต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์แบบลึกซึ้งจริง
เช่นการพัฒนา Product หลัก ๆ หรือเปล่าครับ
ๆ ใช่ค่ะ หรือการเขียนแผนธุรกิจ การไปปิดดีลใหญ่ ๆ การฝึกทักษะที่มันยากๆขั้นสูง มันคือช่วงเวลาที่เราต้องแบบตัดทุกอย่างที่รบกวนออกไปเลย เพื่อให้ได้ผลงานที่มีคุณภาพ หรือสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน
เหมือนที่เขาเรียก deep work อะไรแบบนั้น
ใช่เลยค่ะ คล้ายๆ แนวคิดนั้นเลย ซึ่งจังหวะนี้จะใช้พลังงานสูงมากๆนะคะ
ครับผม แล้วสุดท้ายเบาล่ะครับ ฟังดูสบาย
สบายๆ แล้วก็รวมไปถึงการทำให้ภาระในชีวิตเรามันเบาลงด้วย
ๆ เบาลงนี่ยังไงครับ
ก็เช่นการมอบหมายงานที่ไม่จำเป็นหรือไม่ใช่หัวใจหลักให้คนอื่นช่วยทำ delegate หรือการปฏิเสธคำขอที่เราไม่ไหวจริง ๆ หรือแม้แต่การใช้พวกระบบอัตโนมัติเข้ามาช่วยงานซ้ำๆ พวกนี้ก็ถือเป็นการทำให้ชีวิตเบาลงได้ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แล้วจังหวะเบานี่สำคัญยังไงครับ นอกจากพักผ่อน
สำคัญไม่แพ้จังหวะอื่นเลยนะคะ เพราะลองคิดดูสิคะ ถ้าเรามีแต่จังหวะหนักสลับกับเร็วตลอดเวลา
หมดไฟแน่นอน
ใช่เลยค่ะ ไม่นานก็เบิร์นเอาท์สุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีเนี่ย หนังสือเขามองว่าเป็นต้นทุนสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้เราไปลุยจังหวะอื่น ๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ขอบคุณครับ โอ้โห ชัดเจนขึ้นเยอะเลย การอธิบายว่าทำไมแต่ละจังหวะถึงสำคัญเนี่ย มันไม่ใช่แค่แบ่งประเภทงานเนาะ แต่มันคือการบริหารพลังงาน บริหารโอกาสด้วย
ใช่ค่ะ มองแบบนั้นเลย
ทีนี้แล้วการเอาไปใช้ในชีวิตจริงเหรอครับ หนังสือเขาแนะนำให้เราจัดการมันยังไง เหมือนเราต้องเป็นเอ่อวาทยากรคอยคุมวงออร์เคสตราชีวิตตัวเอง ในรอบปีอย่างนี้เลยหรือเปล่า
<laughs> เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยค่ะ ก็ คล้ายๆแบบนั้นเลยค่ะ หัวใจคือการออกแบบอย่างมีสตินะคะ ว่ากิจกรรมไหนควรจะอยู่ในจังหวะไหน แล้วเราควรจะจัดสรรเวลา จัดสรรพลังงาน ให้แต่ละจังหวะยังไงตลอดทั้งปี ไม่ใช่ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆ ตามสถานการณ์อย่างเดียว
อืม การออกแบบนี่เอง
ใช่ค่ะ ซึ่งการออกแบบตรงนี้ มันก็กลับไปเชื่อมโยงกับเรื่อง compound effect อีกแล้ว คือการที่เราจัดสรรจังหวะที่เหมาะสม อย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันจะสร้างผลลัพธ์ที่ทวีคูณขึ้นเรื่อยๆ ในกรอบเวลา หนึ่ง ปีที่เขาว่าไว้
พลังของการทำซ้ำนี่เอง ผมจำได้ว่าข้อมูลที่เรามีพูดถึงเรื่องนี้เยอะมากเลย เหมือนกับว่าการออมเงินวันละนิด หรืออ่านหนังสือวันละหน่อย ในจังหวะช้าเนี่ย แรก ๆ มันอาจจะดู เอ๊ะ ไม่เห็นมีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย
ใช่ค่ะ
ดูเล็กน้อยมาก
แต่พอผ่านไปครบปี สามร้อยหกสิบห้า วัน โห มันอาจจะกลายเป็นเงินก้อน หรือความรู้ที่มันเพิ่มขึ้นมาแบบไม่น่าเชื่อ ถูกต้องเป๊ะเลยค่ะและแหละคือพลังของจังหวะช้าที่หลายคนอาจจะมองข้ามไป แต่มันก็เชื่อมโยงกับการใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพในจังหวะอื่น ๆ ด้วยนะคะ คือการที่เราต้องรู้จักปกป้องเวลาสำหรับจังหวะหนักให้ได้จริง ๆ ด้วย
ปกป้องเวลานี้เช่นยังไงครับ
ก็เช่นการกำหนดไปเลยว่าช่วงเวลานี้ของวันห้ามมีอะไรมารบกวนเด็ดขาดเพื่อทำงานสำคัญจริง ๆ แล้วก็ต้องไม่ลืมจัดสรรเวลาสำหรับจังหวะเบาด้วย คือการพักผ่อนจริง ๆ ไม่ใช่แค่เปลี่ยนไปทำงานง่าย ๆ หรือไถมือถือไปเรื่อย
อ่าฮะ เข้าใจครับ คือต้องชัดเจนไปเลย หนักคือหนัก เบาคือพัก
ๆ ใช่ค่ะ แทนที่จะทำทุกอย่างปนๆกันไปหมด ซึ่งแบบนั้นประสิทธิภาพโดยรวมมันจะลดลงค่ะ
แล้วจังหวะเร็วล่ะครับ ที่ว่า speed wins การลงมือเร็วเพื่อคว้าโอกาส อันนี้ฟังดูตื่นเต้นนะ แต่เออในขณะเดียวกันมันก็ดูเสี่ยงสูงเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ มีความเสี่ยงแน่นอน
ข้อมูลที่เรามีพูดถึงระบบตัดสินใจเร็วด้วยนี่ครับ มันก็มาช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ได้ยังไงบ้าง
ใช่เลยค่ะ คือแนวคิด speed wins เนี่ย ไม่ได้หมายความว่าให้เราผลีผลามหรือทำอะไรโดยไม่คิดนะคะ หนังสือเขาเสนอแนะให้เราสร้างเหมือนเป็นกรอบการตัดสินใจเร็วที่มันมีหลักการอยู่เบื้องหลัง
กรอบการตัดสินใจ
ค่ะ เช่น อาจจะตั้งกฎง่ายๆ ส่วนตัวไปเลย อย่างกฎ ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ในการตอบสนองต่อข้อเสนอที่เข้ามา หรือสิ่งสำคัญมากๆ เลยคือการทดลองในสเกลเล็กๆ ก่อน
อ๋อ ทดลองก่อน
ใช่ค่ะ เหมือนแนวคิด Lean Startup หรือ เอ็ม วี พี เนี่ยค่ะ แทนที่เราจะรอทำแผนสมบูรณ์แบบเป็นเดือนๆ หรือทุ่มเงินทุ่มเวลาทั้งหมดไปเลย ก็ลองทดสอบไอเดียนั้นด้วยงบประมาณหรือเวลาที่น้อยๆ ดูก่อน ถ้าเห็นสัญญาณว่ามัน work ค่อยขยายผล
อ่าฮะ วิธีนี้ก็ช่วยให้เราคว้าโอกาสได้ทัน โดยที่ยังควบคุมความเสี่ยงได้ระดับหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ แต่แน่นอนว่ามันก็ต้องอาศัยการประเมินสถานการณ์ที่เฉียบคมด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้แหละค่ะที่ข้อมูลเขาก็มีข้อควรระวังที่สำคัญมาก ๆ พูดถึงอยู่เหมือนกัน
มันสิครับ ข้อควรระวัง เกือบจะลืมไปเลย การตั้งเป้ารวยขึ้น สิบ เท่า หรือชีวิตดีขึ้นร้อยเท่าเนี่ย
มันฟังดูดีมาก แต่ชีวิตจริงมันมีปัจจัยเยอะแยะไปหมดเลย ข้อมูลที่เรามีเขาไว้ข้อควรระวังอะไรเกี่ยวกับแนวคิดนี้ไว้บ้างครับ
ประเด็นนี้สำคัญมาก ๆ ค่ะ แล้วข้อมูลก็ชี้ไว้ชัดเจนเลยว่า ผลลัพธ์ที่แต่ละคนจะได้เนี่ย มันขึ้นอยู่กับปัจจัยส่วนบุคคลจริง
ปัจจัยส่วนบุคคล
ๆ ค่ะ ทั้งทักษะเดิมที่เรามี เงินทุนเริ่มต้น เครือข่ายที่เรามีเวลาที่เราสามารถทุ่มเทให้ได้จริง ๆ และที่สำคัญมาก ๆ เลยคือ โอกาสที่เข้ามาในชีวิตแต่ละคนมันไม่เท่ากันอยู่แล้วค่ะ
จริงครับ อันนี้ปฏิเสธไม่ได้เลย
เพราะฉะนั้นตัวเลข สิบ เท่าหรือ ร้อย เท่าในคำโปรยเนี่ย เราควรมองเป็นเหมือนเป้าหมายที่ท้าทาย หรือเป็นตัวชี้วัดแรงบันดาลใจมากกว่า ไม่ใช่สิ่งที่จะการันตีได้สำหรับทุกคนนะคะ เพราะถ้าพื้นฐานเราต่างกัน หรือเราไม่ได้ลงมือทำอย่างเข้มข้นจริง ๆ ผลลัพธ์มันก็ย่อมต่างกันไปอยู่แล้ว
ครับ เข้าใจได้
แล้วก็อย่างที่เราคุยกันเรื่องจังหวะเร็วเมื่อกี้นะคะ การตัดสินใจเร็วเพื่อคว้าโอกาส ถึงแม้เราจะลดความเสี่ยงด้วยการทดลองเล็ก ๆ แล้วก็ตาม มันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีนะคะ การประเมินที่อาจจะไม่รอบคอบพอ หรือสถานการณ์ภายนอกที่มันเปลี่ยนไปกระทันหัน ก็อาจทำให้การตัดสินใจเร็วนั้นมันผิดพลาดได้
อืม ก็เป็นไปได้
ดังนั้นการที่เราตระหนักถึงความเสี่ยง การมีแผนสำรอง หรือมีความยืดหยุ่นในการปรับตัวเนี่ยสำคัญมากค่ะ ไม่ใช่แค่ทำตามสูตรเป๊ะๆอย่างเดียว
เข้าใจเลยครับ คือกรอบความคิดนี้มันเป็นเครื่องมือที่ดีนะ ทรงพลัง แต่ไม่ใช่ยาวิเศษ ต้องใช้ควบคู่ไปกับการประเมินสถานการณ์จริง ปัจจัยส่วนตัวของเราด้วย
ถูกต้องค่ะ ต้องปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเอง
ทีนี้กลับมาที่ภาพรวมของชีวิต นอกเหนือเรื่องเงินแล้ว ไอ้คำว่าชีวิตดีขึ้นร้อยเท่าเนี่ย มันน่าจะครอบคลุมถึงความเป็นอยู่ที่ดีความสุขด้วยใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ
แล้วจังหวะเบาที่พูดถึงการพักผ่อนการมอบหมายงาน มันเข้ามาช่วยเติมเต็มภาพตรงนี้ยังไงบ้างครับ
ลงทุนอย่างหนึ่งเลย
การลงทุน
ใช่ค่ะ สุขภาพกายและใจที่ดี หรือที่เขาเรียกว่าความพร้อมทางกายใจเนี่ย มันคือสินทรัพย์พื้นฐานเลย ที่จะให้เราสามารถยืนระยะในการทำงานหนักได้ และทำให้เรามีพลัง มีสติพอที่จะคว้าโอกาสในจังหวะเร็วได้ด้วย
อ่า
การที่เราหัดปฏิเสธสิ่งที่ไม่จำเป็น การมอบหมายงานที่คนอื่นก็ทำได้ หรือการหาเวลาพักผ่อนจริง ๆ จังๆ มันคือการสงวนพลังงานของเราไว้ ให้กับสิ่งที่มันสำคัญกว่าจริง ๆ ทั้งในแง่ของการสร้างผลลัพธ์ แล้วก็ในแง่ของการมีความสุขกับชีวิตโดยรวมด้วย
ไม่ใช่แค่เป็นเครื่องจักรหาเงินที่เหนื่อยตลอดเวลา
ใช่เลยค่ะ คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นร้อยเท่า มันต้องมาจากความสมดุลของทุกจังหวะ ไม่ใช่แค่จังหวะใดจังหวะหนึ่งเท่านั้น
พอจะเห็นภาพการทำงานร่วมกันของทั้ง สี่ จังหวะแล้วครับ อืม
เพื่อให้มันจับต้องได้มากขึ้น ในข้อมูลที่เรามีเขามีการยกตัวอย่างเชิงปฏิบัติด้วยใช่ไหมครับ ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าเราจะเอาไอ้ช้าเร็วหนักเบาเนี่ยไปใช้จริงในสถานการณ์ต่างๆ หน้าตามันจะเป็นยังไงได้บ้าง
ได้เลยค่ะ ตัวอย่างพวกนี้ก็เป็นการสังเคราะห์จากกรอบแนวคิดในหนังสือนะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นค่ะ อย่างเช่น ตัวอย่างจังหวะช้าทำซ้ำนะคะ สมมติมีคนอยากเพิ่มรายได้ตามเป้าหมาย เขาอาจจะเริ่มจากตั้งกฎเหล็กเลย ออมเงิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ทุกเดือน หักอัตโนมัติไปเลย แล้วก็บังคับตัวเองให้เรียนรู้ทักษะใหม่ๆ วันละ สามสิบ นาที อาจจะผ่านคอร์สออนไลน์ หรืออ่านบทความที่เกี่ยวข้องทำแบบนี้ทุกวันทุกวัน
แรก ๆ ก็คงยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่
ใช่ค่ะ แรก ๆ อาจจะยังไม่เห็นผล แต่พอผ่านไปสัก หก เดือนหรือครบ หนึ่ง ปี ความรู้เงินออมมันจะเพิ่มพูนแบบทบต้นขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยค่ะ
อืม อืม น่าสนใจครับ แล้วจังหวะเร็วล่ะครับ
ตัวอย่างจังหวะเร็ว ลงมือทันที สมมุติว่าเราได้รับอีเมลเสนอโอกาสร่วมโปรเจกต์ที่น่าสนใจมาก แต่เขาให้เวลาตอบกลับแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมง
โห เวลาน้อยมาก
ใช่ค่ะ แทนที่เราจะรอปรึกษาคนนั้นคนนี้ หรือรอให้ว่างจริง ๆ ก่อน เราอาจจะใช้จังหวะเร็วตัดสินใจเบื้องต้นไปเลย โดยดูจากข้อมูลที่มี อาจจะตอบรับแบบมีเงื่อนไข หรือขอข้อมูลเพิ่มเติมทันที เพื่อไม่ให้โอกาสมันหลุดไป
หรือถ้าเป็นไอเดียธุรกิจใหม่
อ่าใช่ค่ะ ถ้ามีไอเดียธุรกิจใหม่ แทนที่จะไปนั่งเขียนแผน ห้าสิบ หน้า ลองสร้าง landing page ง่ายๆ ขึ้นมาสักหน้า แล้วลองยิง ad ทดสอบตลาดดูด้วยงบสักพันบาทภายใน สาม วัน เพื่อดูว่าเฮ้ยมีคนสนใจจริงหรือเปล่า ก่อนที่จะไปลงทุนใหญ่
ๆ อันนี้เป็นการทดลองเล็ก ๆ ที่ว่าใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ลดความเสี่ยงไปได้เยอะ แล้วก็ตัวอย่างจังหวะหนักลงลึก อันนี้ก็เช่น นักเขียนที่อยากจะออกหนังสือสักเล่ม เขาอาจจะบล็อกเวลาไปเลย สอง ชั่วโมงทุกเช้า ปิดมือถือ ปิดโซเชียล เพื่อเขียนต้นฉบับอย่างเดียวไม่มีอย่างอื่นกวนใจ
โฟกัสเต็มที่
ใช่ค่ะ หรือโปรแกรมเมอร์ที่อยากจะพัฒนาฟีเจอร์ใหม่ๆ ก็อาจจะกำหนดช่วงบ่าย สาม ชั่วโมงเป็น Deep Work Time Coding อย่างเดียว ห้ามมีประชุม ห้ามมีอีเมล ทำแบบนี้ต่อเนื่องหลาย ๆ สัปดาห์ เพื่อให้งานสำคัญมันคืบหน้าไปจริง ๆ
แล้วจังหวะเบามีตัวอย่างไหมครับ การมอบหมายงาน
มีค่ะ ตัวอย่างจังหวะเบา เช่น มอบหมายพักผ่อน เช่น เจ้าของร้านค้าออนไลน์ อาจจะเริ่มจ้างแอดมินมาช่วยตอบคำถามลูกค้า หรือใช้พวกแชทบอทอัตโนมัติเข้ามาช่วย เพื่อให้ตัวเองมีเวลาไปพัฒนาสินค้าใหม่ หรือไปวางแผนการตลาดที่สำคัญกว่า
หรือแม้แต่ฟรีแลนซ์
ใช่ค่ะ แม้แต่ฟรีแลนซ์ก็อาจจะจ้างผู้ช่วยพาร์ทไทม์มาช่วยงานเอกสาร หรืองานบัญชีง่าย ๆ เพื่อให้ตัวเองได้พักผ่อนเต็มที่จริง ๆ ในช่วงสุดสัปดาห์ หรือมีเวลาไปออกกำลังกายรักษาสุขภาพระยะยาวค่ะ
ตัวอย่างพวกนี้ช่วยให้เห็นภาพการนำไปใช้ได้จริงเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องนำมาทำอย่างเดียวแล้ว แต่เป็นการตัดสินใจเลือกใช้จังหวะที่เหมาะกับสถานการณ์ เหมาะกับเป้าหมายในแต่ละวัน แต่การจะทำแบบนี้ให้มันได้ผลในรอบหนึ่งปีเนี่ย มันก็น่าจะต้องมีโครงสร้างหรือแผนการที่ชัดเจนพอสมควรนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องมีแนวทาง
ในข้อมูลมีพูดถึงโครงร่างแผนปฏิบัติ สิบสอง เดือนด้วยใช่ไหมครับ พอลองสรุปภาพรวมของแผนนั้นให้ฟังสักนิดได้ไหมครับว่ามันมีลักษณะการวางจังหวะตลอดปีเป็นยังไง
ได้ค่ะ แผน สิบสอง เดือนที่เขาร่างขึ้นตามแนวคิดหนังสือเนี่ย มันก็เหมือนเป็นโรดแมพตัวอย่างนะคะ ที่ช่วยให้เห็นภาพการเอาทั้ง สี่ จังหวะมาใช้ตลอดปี แต่ขออนุญาตสรุปเป็นภาพรวมเชิงกลยุทธ์นะคะ แทนที่จะลงรายละเอียดทุกเดือนเป๊ะๆ เพื่อให้เห็น pattern การวางจังหวะจะดีกว่า
ได้เลยครับ เอาภาพรวม
ค่ะ คือช่วงต้นปีประมาณเดือนหนึ่งถึงสามเนี่ย เขาจะเน้นจังหวะช้าเป็นหลักเลยค่ะ คือการวางรากฐาน สร้างวินัย ทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันของเราก่อน การเงิน เวลา ทักษะมีอะไรบ้าง แล้วก็ตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เริ่มสร้างนิสัยเล็กๆ ที่สำคัญ อย่างที่บอกไป การออม การเรียนรู้ การจดบันทึก แล้วก็เริ่มกำหนดเวลาสำหรับจังหวะหนักในแต่ละวันไว้เลย
สร้างฐานให้แน่นก่อน
ใช่ค่ะ พอมาถึงช่วงกลางปี ประมาณเดือนสี่ถึงเจ็ด อันนี้จะเริ่มผสมผสานจังหวะเร็วกับหนักมากขึ้น คือพอมีพื้นฐานแล้วก็ถึงเวลาลองไอเดียใหม่ๆ อย่างรวดเร็ว เร็ว พอเจออันไหนที่ดูมีแววก็ทุ่มเทลงลึกพัฒนาต่อยอดไปเลย หนัก แล้วก็อาจจะเริ่มใช้จังหวะเบาในการมอบหมายงานบางอย่างที่มันเริ่มล้นมือแล้วค่ะ
ทดลองแล้วก็ลุย
ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็จะมีช่วงทบทวนและปรับปรุง อาจจะประมาณเดือน หก หรือ แปด อันนี้จะกลับมาสู่จังหวะช้าอีกครั้ง เพื่อหยุดทบทวนสิ่งที่ทำมา วัดผลดูซิว่าเป็นยังไง ปรับเป้าหมายถ้าจำเป็น แล้วก็อาจจะใช้จังหวะหนักในช่วงนี้เพื่อลงทุนในตัวเองครั้งใหญ่ เช่น ไปลงเรียนคอร์สเข้มข้นอะไรแบบนี้
มีช่วงหยุดดูตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ ต้องมีค่ะ แล้วพอช่วงปลายปีประมาณเดือนเก้าถึงสิบสอง อันเนี้ยจะเน้นไปที่การสร้างระบบแล้วก็ต่อยอดสิ่งที่ทำมาค่ะ อาจจะใช้จังหวะช้าเพื่อสร้างระบบที่เป็น passive income หรือทำให้สิ่งที่เราทำมามันเป็นอัตโนมัติมากขึ้น ใช้จังหวะเบาในการลดภาระงานที่ไม่จำเป็นจริง ๆ ออกไปจากชีวิตเรา แล้วก็ยังคงใช้จังหวะเร็วเพื่อคว้าโอกาสส่งท้ายปีที่อาจจะมีเข้ามา พร้อมกับใช้จังหวะช้าอีกครั้งเพื่อสรุปบทเรียนทั้งหมดของปี แล้วก็วางแผนสำหรับปีถัดไปค่ะ
โอ้พอสรุปเป็น pattern แบบนี้เห็นภาพชัดกว่าเดิมมากเลยครับ มันดูเป็นกระบวนการที่มีการวางแผน ทดลอง ปรับปรุง แล้วก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ ตลอดทั้งปีเลยนะ โดยใช้จังหวะทั้ง สี่ เป็นเครื่องมือ
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่การทำจังหวะใดจังหวะหนึ่งค้างไว้นานๆ แต่เป็นการสลับผสมผสานจังหวะต่างๆ อย่างมีกลยุทธ์ตามช่วงเวลาตามเป้าหมายของเรา
แต่พอนึกถึงการทำตามแผนแบบนี้ทั้งปี มันก็กลับไปนึกถึงข้อควรระวังเรื่องปัจจัยส่วนบุคคลอีกแล้วนะครับ ชีวิตจริงมันคงไม่ได้ราบรื่นตามแผนเป๊ะๆขนาดนั้น ความยืดหยุ่นในการปรับแผนตามสถานการณ์จริงนี่สำคัญแค่ไหนครับ
โอ้โห สัมพันธ์อย่างยิ่งยวดเลยค่ะ ต้องบอกว่าแผน สิบสอง เดือนที่ว่าเนี่ย มันเป็นแค่โครงร่างหรือตัวอย่างการเอาแนวคิดไปปรับใช้นะคะ ไม่ใช่กฎเหล็กที่ทุกคนต้องทำตามเป๊ะๆทุกกระเบียดนิ้ว
ไม่ใช่สูตรสำเร็จตายตัว
ไม่ใช่เลยค่ะ ข้อมูลเน้นย้ำมากๆว่า ความสำเร็จมันขึ้นอยู่กับการปรับใช้ให้เข้ากับบริบทของตัวเองจริง ๆ ทั้งเรื่องเวลาที่เรามี อย่างที่บอก บางคนมีงานประจำ บางคนทำธุรกิจเต็มตัว มันก็ไม่เหมือนกันแล้ว เงินทุน ทักษะ โอกาสที่เข้ามา มันต่างกันหมดเลยค่ะ
จริงครับ
เพราะฉะนั้นความยืดหยุ่นในการปรับเปลี่ยนแผน เมื่อเราเจออุปสรรค หรือเมื่อมีโอกาสใหม่ ๆ ที่น่าสนใจเข้ามาแทรกเนี่ย มันเป็นกุญแจสำคัญไม่แพ้การมีวินัยตามแผนเลยค่ะ
ต้องมองกรอบช้าเร็วหนักเบาเป็นเหมือนเข็มทิศนำทาง
ใช่ค่ะ เป็นเข็มทิศ ไม่ใช่แผนที่ที่ขีดเส้นตายตัวไว้แล้ว
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ ขอบคุณมากครับ สรุปแล้วนะครับ แก่นสำคัญที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้ จากข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือจังหวะชีวิต เนรมิตความรวยและความสุขใน หนึ่ง ปี ก็คือการนำเสนอกรอบความคิดที่ผมว่ามันยืดหยุ่นนะ แต่ก็ส่งพลังผ่านจังหวะ สี่ แบบคือ ช้า เร็ว หนัก และก็เบา เพื่อเอามาใช้ในการออกแบบบริหารจัดการชีวิตการทำงานของเราอย่างมีสติ มีกลยุทธ์ ตลอดระยะเวลา หนึ่ง ปี โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจนทั้งด้านการเงิน และก็คุณภาพชีวิตโดยรวมด้วย
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่น่าจะเป็นประโยชน์มาก ๆ แล้วก็นำกลับไปใช้ได้จริงเลย ก็คือแนวทางที่เป็นระบบในการสร้างสมดุลระหว่างกิจกรรมต่าง ๆ ในชีวิตเรา ไม่ใช่แค่การโหมทำงานหนักอย่างเดียว หรือไล่ตามทุกโอกาสที่เข้ามาแบบไม่ลืมหูลืมตา แต่คือการรู้จักเลือกใช้จังหวะที่มันเหมาะสมกับเป้าหมาย เหมาะกับสถานการณ์ณตอนนั้นจริง ๆ ทั้งการสร้างรากฐานที่มั่นคง คือจังหวะช้า การตอบสนองต่อโอกาส จังหวะเร็ว การทำงานที่สร้างผลกระทบสูงสูง จังหวะหนัก และที่ขาดไม่ได้คือการดูแลตัวเองเพื่อความยั่งยืน จังหวะเบา ซึ่งทั้งหมดนี้มันจะเกิดขึ้นได้จริง ก็ต่อเมื่อเราลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ แล้วก็พร้อมที่จะปรับตัวไปตามสถานการณ์จริงด้วยค่ะ
เป็นการพูดคุยที่ได้แง่คิดเยอะมากจริง ๆ ครับวันนี้ สุดท้ายนี้มีประเด็นอะไรอยากจะทิ้งท้ายให้ผู้ฟังลองนำไปขบคิดต่อยอดจากเรื่องที่เราคุยกันวันนี้บ้างไหมครับ
อืม อาจจะลองตั้งคำถามนี้กับตัวเองดูก็ได้นะคะว่า นอกเหนือจาก สี่ จังหวะช้า เร็ว หนักเบาที่เราคุยกันไปเนี่ย ในชีวิตหรือในสายงานของเราแต่ละคน มันอาจจะมีจังหวะที่ ห้า ที่เป็นเอกลักษณ์ แล้วก็มีความสำคัญมากๆ ไม่แพ้กัน ซ่อนอยู่หรือเปล่า
จังหวะที่ ห้า
ค่ะ ตัวอย่างเช่น บางคน จังหวะการสร้างสัมพันธ์หรือ connecting กับผู้คน อาจจะเป็นหัวใจสำคัญของงานเขาเลยก็ได้ หรือบางคนอาจจะมีจังหวะการทดลองและเรียนรู้จากความผิดพลาด experimenting and failing เป็นพิเศษในสายงานนั้นๆ
อ่าฮะ น่าคิดครับ
ซึ่งจังหวะพิเศษเหล่านี้มันก็ต้องการการบริหารจัดการอย่างใส่ใจในรอบปีเหมือนกันนะคะ ถ้าเราลองค้นหาแล้วก็ระบุจังหวะที่ ห้า หรืออาจจะมี หก มี เจ็ด ก็ได้นะคะ ของตัวเองเจอเนี่ย มันจะเข้ามาปรับเปลี่ยนวิธีการที่เราวางแผนประจำปี หรือจัดลำดับความสำคัญในชีวิตของเราไปอย่างไรบ้าง การคิดต่อยอดในมุมนี้ อาจจะทำให้เรานำกรอบความคิดนี้ไปปรับใช้ได้ลึกซึ้ง แล้วก็เป็นประโยชน์กับตัวเองได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากครับ ชวนให้กลับไปสำรวจตัวเองต่อเลย ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลและมุมมองในวันนี้
ยินดีค่ะ